ถึงยกที่ 6 กรีแมนยังเป็นฝ่ายเดินบุกเข้าไปอีก แสนวันนี้ ชกแบบไม่เครียดนะครับ เพราะว่าตั้งรับกรีแมนเป็นฝ่ายเดินจู่โจมบุกเข้ามา แสนแยบซ้ายกันไว้อีก กรีแมนหันต่อย 1-2 ยังไม่โดนจังๆ
คุณสมิงขาวจะเปลี่ยนแผนหมดเลยนะฮะตามเป้าแล้วก็คาดว่าแสนเนี่ยจะต้องเดินเข้าไปต่อยนะฮะลำตัวของเดวิดกรีแมนแต่ขณะนี้ชกมาเป็นยกที่ 6 แล้ว แผนการชกเกิดเปลี่ยนแปลงคือเดวิดกรีแมนเดินเข้ามานะฮะแล้วก็เข้าทางของ Saen Sor Ploenchit ในส่วนหนึ่งซะด้วยนะฮะ ผมคิดว่ามีความหวังบ้างแล้วครับ
ความหวังฮะคือต่อยอย่างบ็อกเซอร์นี่เราชนะแล้วคุณ
ครับฮะ
เราก็ต้องต่อยสไตล์นี้ไปเรื่อยๆเพราะกรีแมนจะต้องเปลี่ยนเป็น
ครับ
fighter เข้ามาหาเรา
ฮะแต่เรามาเพียงครึ่งทางเท่านั้นเราต้องติดตามกันอีกนิดหนึ่งนะครับ
ครับตอนนี้แสนยังเป็นฝ่ายเดินต่อยซ้ายลำตัวอีกพยายามยิงลำตัวไว้ด้วยแยบซ้ายเข้าหน้าของกรีแมน กรีแมนโดนลูกชกแสนชกอีกที ชกมาได้สวยนะครับเรียกว่าดักจังหวะ มีหมัดหน้าคอยแยบรบกวนไว้ตลอดกรีแมนต่อย 1-2 กรีแมนเดินบวกนะครับแสนต่อยขวาออกไปนิดนึง
แกเร่งเหลือเกินนะคุณสมิงขาว
แสนต่อยซ้ายลำตัวอีก
ฮะเร่งเข้ามาแล้วนะฮะเดวิดกรีแมนยกที่ 6 เร่งเข้ามาแล้วนะฮะครับ
แสนเย็บซ้ายเข้าหน้าอีก
ครับ
กรีแมน เกิดอาการเครียดเลยนะครับแสนต่อยซ้ายโดนหน้าของกรีแมน ตาเริ่มแดงกลับมาแล้วนะครับกรีแมน ใต้ตาขวาเลือดจะไหลเป็นทางมานิดแล้วนะครับเดวิดกรีแมน แตกแล้วนะครับ ใต้ตาขวาในยกที่ 6 นี่แตกแสนต่อยซ้ายลำตัวอีก
สวยครับลูกนี้นะสืบตรงเข้าไปที่ลิ้นปี่สองหมัดแล้วครับ
แสนพยายามเล่นลำตัวอีก
ทำได้ดีจริงๆนะคุณสมิงขาวฮะ
ครับ
วันนี้ได้เลือดไปทั้งคู่นะฮะ
มา
ครับแตกด้วยกันแล้วครับ
แตกขวาเลย
ละเลงเลือดแล้วฮะ
กรีแมนมาแตกยกนี้แล้วครับเรียกว่าใต้ตาขวา
ต่อยสวยครับ
หมัดหน้าของแสนวันนี้ทำงานได้ผลนะครับเลือดของเราที่แตกในยกที่ 4 นี่ไม่ไหลแล้วนะครับกรีแมน แลกหมัดเย็บแสนต่อยซ้ายโดนหน้าเย็บซ้ายเข้าหน้าของกรีแมน มาหมัดหน้าของแสนนี่ทำงานได้สวยมากกรีแมนจะหนีบหมัดนะครับกรรมการอุชิดะจากญี่ปุ่นนะครับพยายามเตือน แสนต่อย 1-2 กันไว้อีกกรีแมนหันมาแลกโดนด้วยกันนะครับแสนก็โดนเหมือนกัน
บวกกันแล้วครับ
แสนฮุกซ้ายต่อยขวาโดนหน้าของกรีแมน
เดวิดกรีแมนโดนสองหมัดเลยฮะเต็มเต็มเลยฮะ อ๊อฟ แม่
หมดยกที่
หมดยก
6